แทนแทนแทน แทน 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เพจ thaywpcc ฮะ ก็ ผม ไม่มีอะไรนอกจากจะมาลองระบบใหม่นะครับ วันนี้เดี๋ยวต้องออกไป เล่นที่ ปราจีนบุรีนะครับ ก็คิดว่าจริงๆอยากจะกลับมาไลฟ์เล่นเกมนะครับ แล้ว ก็เลยคิดว่า กูลงทุนหน่อยละกัน ลงทุน ทำให้มันดีขึ้น นะ เพื่อที่แบบว่ามันจะได้ดูแบบจริงๆจังๆบ้างแบบบังคับตัวเองให้ทำอะไรที่มันแบบ ตั้งใจนะ ผมก็จะวันนี้จริงๆเดี๋ยวยังเล่นเกมไม่ได้นะครับกะว่าจริงๆจะมาเทสระบบเฉยๆแล้วเดี๋ยวก็จะออกแล้วนะครับ ตั้งใจว่า ไตรมาสนี้ผมจะลงทุนเวลากับ Spider-Man ภาค 2 นะครับ อันนี้ผมเปิดภาคเก่ารอไว้ก่อน เดี๋ยวผมขอลอง ดูก่อนว่าไอ้ระบบที่ผม จ่ายตังมาเนี่ย มัน สามารถทำอะไรได้บ้างนะ อย่างแรกคือ ยังไม่เห็นคอมเมนต์เหมือนเดิมนะ ยังอ่านคอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่อ่านคอมเมนต์ไม่ได้ทำไมอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ refresh chat chat Start scene อันนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้นะ ก็เป็น template ไว้ให้ ซึ่ง ผมยังใช้ไม่เป็น ตอนนี้ทุกคนพิมพ์มาอยู่หรือเปล่า ใช่ ทุกคนยังพิมพ์มาอยู่นะฮะ ทำไมผมมองแชทไม่ได้วะ อ่านแชทยังไง เดี๋ยวต้องโทรไปถามกิจนะ สวัสดีครับโมจิ สวัสดี มันมีหน้
Has been taken over by squatters.
านี้เหรอ
And isn't it just perfect karma that this garish monument to the ego of a guy who always felt he was above the law has been overrun by a bunch of freeloading bums?
พรุ่งนี้เล่นกี่โมง ครับ
Next thing you know, Spider-Man turned the joint into his personal headquarters.
ในตู้นั้นสีแดงๆแปล
So how does it feel to be hoisted on your own petard, Wilson?
ว่า ไม่ใช่ไม่ใช่
No, Jared, that is not an obscenity. Read a book!
คือพูดกันสไปเดอร์แมน เดี๋ยวผมหาวิธีการดูแชทก่อนนะฮะ เพราะว่าถ้าดูแชทไม่ได้มันก็จะ ช้าต่อการตอบทุกคน เสียงเกมดังกว่าเสียงผมเหรอ แป๊บนึงนะ แป๊บนึง โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับม้า แม่ผมเข้ามาดูด้วยนะฮะ ผมชอบสีอะไรมาถึงก็เป็นคำถามแบบแฟนพันธุ์แท้เลย ตอนนี้น่าจะทั้งตัวน่าจะสีดำฮะ เลยครับ เสียงผมดังแล้ว โอเค เสียง โอเค เสียงไมค์ดังแล้ว โอเค สมมติว่า เกมนี้แล้วกัน Group Gaming Home อ่ะ เหมือนแชทจะมาแล้วแป๊บนึงนะ อ๋อ หรือว่าอย่างนี้ดีวะ Notification Chat box สวัสดีครับ เสียงเกมดังมากอยู่แป๊บนึงนะ ผมไม่ได้ เล่นเกมในนี้นานนะ งงนิดนึง เดี๋ยวผมลองเล่นเกมดู ลองดู ส่วนไอตัว template นี่ผมต้องลองดูอีกทีนะว่ามันใช้ยังไง Traditional power
Kung Lao. Round one, fight!
มาถึงแล้วโชว์กากเลยครับ
Your chi falters.
อ่ะเสียงผมดังปะ ผมใช้ท่าเดียว <laughs> เป็นไง ท่าเดียว โอเคเสียงเป็นไงบ้างฮะ โอ้โห โหเกินไป ยังไงวะ เดี๋ยว งงไปดิ งงดิ เฮ้ย หุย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  เออเอาละ ตายกดไม่เป็นโอเค เสียงเป็นยังไงบ้างเสียงโอเคแล้วนะฮะ ดัง เท่าๆกันโอเค
Kung Lao wins.
โอเค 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 เหลือตรงนี้ละ
You were my hero. And now? Just another thing in my way.
Round one. Fight!
คอมเมนต์ อ๋อ ว่านี้วะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อะไร งงดิ ผมว่าทุกคนคงงงอยู่นะครับว่า ไอ้บ้านนี้มันทำอะไรนะฮะ สวัสดีทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะฮะก็วันนี้ผมจะบอกอีกทีนะครับว่าผมมา เทสระบบเฉยๆนะครับ เพราะว่าอยากเล่น Spider-Man แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้เล่นเกม แบบไลฟ์นานแล้วก็คิดว่าจะกลับมาเล่นซะหน่อยนะฮะ แต่ว่า ต้องศึกษาอีกนิดนึงเพราะว่าระบบมัน แปลกๆนะ อ๋อจริงๆผมอ่านตรงนี้เลยก็ได้นี่หว่า เอา chat box ขึ้นมาตรงนี้ อ่ะโอเคไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผม ไปทำงานแล้วเพราะว่าเดี๋ยวต้องเตรียมตัวออกไปปราจีนบุรีแล้วนะฮะวันนี้ มาลองระบบเฉยๆนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ มีเล่นงาน Boy East นะฮะ อันนี้ผม ทำไว้ อะไรวะเนี่ยทำอะไรวะเนี่ยกูทำอะไรไว้วะเนี่ย พรุ่งนี้มีงาน Boy East นะครับ ที่บรรทัดทองนะฮะ บรรทัดทองเนี่ยก็อยู่แถวสยามใกล้ๆนะครับ วิธีการที่คุณจะได้ไปดูเนี่ยก็คือคุณต้อง ร่วมสนุกกับทางแบรนด์เขาแล้วก็คือซื้อเสื้อผ้าแล้วก็จับฉลากนะครับ ตอนนี้เห็นรู้สึกว่าเหมือนอยู่ที่เหลือประมาณ10กว่าสิทธิ์นะฮะ ใครที่จะไปดูพรุ่งนี้ก็ผมก็ จะ เล่นเพลงแปลกๆที่ไม่ค่อยได้เล่น นะฮะ เพราะว่ามันเป็นงานแปลกๆนะฮะ มันเป็นงานที่ไม่ได้เล่นนานแล้ว หมายถึงแบบสเกลเล็กมากๆ แล้วก็ ชิดมากๆ แล้วก็ต้องเล่นเบามากๆ เพราะว่าถ้าเล่นเสียงดังเนี่ย ก็จะมีคนหูแตกนะฮะ ดังนั้นวิธีการ ปรับ list เพลงนะมันก็จะพิเศษนิดนึงสำหรับ Boy East นะครับ ใครที่อยากจะไปอยู่ใกล้ๆกันเจอกันเยอะๆ ก็พรุ่งนี้เจอกันนะฮะ แต่ว่ามันต้องซื้อของนะฮะ ก็อย่าคิดว่ามัน ซื้อบัตรคิดว่าได้เสื้อฟรีไปดูคอนเสิร์ตนะฮะ ก็เจอกันปราจีนครับ โอเค คุณนงนุช สวัสดีครับ จอมแจม น้องจอม ใช่ไหม โอเค แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีงานอีกทีนึงงาน MRT นะฮะ อันนี้เป็นรู้สึกว่าจะเป็นงานฟรีนะฮะ งานฟรี วันนี้ผมยังไม่ได้เปิดไฟสำหรับไลฟ์หน้าผมมืด เดินทางปลอดภัยครับ โอเค ได้ครับ ได้ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ ผมจะมาเล่นเกม เพราะว่าพรุ่งนี้งานเลิกไม่ดึกกลับบ้านเล่นเกม โอเค นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาต ไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย